โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยาจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วนะคะ วันนี้ก็เป็น topic นะคะ ที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราโดนคนอื่นดูถูกเรื่องของชาติตระกูลวรรณะการศึกษา จบมหาลัยอะไร หรือหน้าที่การงานของเรามีตำแหน่งอะไรยังไงนะคะ ถ้าเกิดโดนคนดูถูกเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราควรจะวางใจเช่นไรนะคะ อยากให้มีเคสแนะนำแบ่งปันนะคะ แนวทางการปฏิบัติเพื่อระงับทุกข์อันเกิดจาก การโดนดูถูกแบบนี้
สวัสดีค่ะ การจริงๆแล้ว การวางใจมันมีหลาย step นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนธรรมดาฟังแล้วอยากได้แบบเหมือนกับว่าการวางใจที่แค่หลุดออกไปก็ มันก็เป็นเรื่องของเด็กๆที่ จะดูถูกคนอื่นด้วยเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องของคน เด็กๆอ่ะความคิดเด็กๆมากเลยค่ะมันไม่มีเรื่องทำอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นขั้นปฏิบัติธรรมแล้วและอยากจะมีปัญญาอย่างผู้ปฏิบัติธรรมมองก็คือ ถ้าเราดูเราเข้าใจเรื่องมนุษย์ที่จริงๆแล้วเราเข้าใจการเรื่องเรื่องการแยกรูปแยกนาม เรื่องการเกิด การเกิดที่มีธาตุขันธ์ของเราเป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ หรืออะไรเหล่านี้เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่เอามาล้อนะมัน มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
ไม่ใช่ประเด็น
มันคือเป็นเรื่องสมมุติอ่ะถ้ายังติดอยู่ตรงนั้นก็ต้องให้คนมันเป็นปัญหาของคนที่ล้อค่ะมันไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเราอยากอยู่ในโลกอย่างสบายใจ เอาเป็นว่าเอาถ้ามันยังไม่ใช่นักปฏิบัติที่จะมาเข้าใจตรงนี้ ก็แค่อภัยอะค่ะปล่อยวางแล้วก็ให้เข้าใจว่า เอ่อสิ่งที่มันจะเป็น ความสุขของความทุกข์ของมนุษย์ต่อให้เราไปแก้ไขให้เขาไม่ล้อได้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องอื่นที่คนอยากจะมาว่าเราถ้าเรากระเทือนในสิ่งที่คนอื่นพูดอยู่เสมอมันเป็นปัญหาของเรานะคะไม่ใช่เป็นปัญหาของคนพูดเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีปัญญาในตัวของเราเองว่าสุขทุกข์ค่าของเราอยู่ตรงไหนคุณค่าของเราอยู่ตรงไหนถ้าเราหาคุณค่าของเราเจอเราเป็นผู้ที่มีคุณค่าอะไรเราเลี้ยงดูพ่อแม่ไหมเราการศึกษาของเราถ้ามหาวิทยาลัยไม่ดังมันเป็นปัญหาไหมเรายังทำมาหากินได้รายได้ไหมถ้าจบมหาลัยดังแล้วไม่มีอาชีพตรงไหนมันวัดกันเราเราควรจะมีปัญญาที่จะวัดคุณค่าของตัวเองออกได้อะค่ะนั่นน่ะคือแต่ถ้าเราไม่มี ศักยภาพในการคิดเรื่องเหล่านี้ให้ผ่านไปได้ด้วยตัวเองก็ ก็ต้องบอกว่ายากสักหน่อยที่จะผ่านกับการดูถูกของคนอื่นแล้วเราก็จะดูโดนดูถูกอยู่เสมอถ้าเราไม่รู้คุณค่าของตัวเองได้เพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือว่าจะเป็น นัก อะไรก็ตามแต่ว่าเราต้องเป็นนักคิดที่ให้กำลังใจตัวเองเมตตาต่อตัวเองแล้วก็รู้คุณค่าของตัวเองจริงๆแล้วถ้าเรา มาฟังกันก็น่าจะเป็นผู้ที่ใฝ่ใจไปในทางศึกษาธรรมเราต้องรู้ว่าเรื่องความจริงอ่ะมันมี อ่าของการเกิดอ่ะไม่ว่าจะ อ่าเป็นสิ่งที่มีค่ามีไม่มีค่ามันมัน เราเรามันอยู่ที่ตัวเราหรืออยู่ที่ความดีอยู่ที่บุญกุศลอยู่ที่ปัญญาเพราะฉะนั้นก็แล้วก็อยู่ที่สิ่งที่ทำบุญทำบุญทำกรรมแต่งมาเพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าให้คุณค่ากับกับเรื่องอื่นเลยนะคะเราเรามองมองดูตัวเราแล้วก็ พิจารณา คุณและโทษและบาป ของเราแล้วก็ก้าวต่อไปอย่างชนิดที่ ขัดเกลาตัวเองดีกว่าค่ะส่วน ส่วนการพูดความคิดเห็นของคนอื่นไม่ใช่ว่าเรารับฟังไม่ได้เลยแต่ว่าให้รู้เป็นครูสอนนะคะแล้วก็ถ้ามันจะกระทบ ก็คือจริงๆแล้วธรรมะเนี่ยมันขัดกิเลสทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครรับเอาไปเป็นตัวเองมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นทุกข์โดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วกิเลสของมนุษย์ใกล้เคียงกันค่ะรักโลภโกรธหลงเกลียดชังชอบไม่ชอบมันจะเข้าตัวเราได้อยู่ทุกกรณีถ้าเราเอาเข้าตัวนะคะแต่ถ้าเราไม่เอาเข้าตัวเราก็รู้ว่านี่คือกิเลสทั่วไปเหมือนครูบาอาจารย์สอนอย่างเงี้ยที่ ก็มันก็คือถ้าเราจะเอาเข้าตัวในเรื่องนั้นๆก็เหมือนกับโอ๊ยทำไมวันนี้ท่านเพ่งเล็งเราอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ท่านพูดกระเหมือนกับกวาด ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันมันโดนเราเพราะนั่นเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราอาจจะเป็น อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยกระทบเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่แต่ว่ามันก็ดีดีในในการ เหมาะถ้าสมมติว่าเรามองเห็นเป็นธรรมแล้วเอามาดูแลแก้ไขขัดเกลาตัวเองแต่ถ้าเรามีอัตตามันก็กระทบเต็มที่เลยก็อยู่ที่เราจะยินดีขัดเกลาหรือยอมรับตรงนั้นไหมหรือว่าไม่ชอบไม่ชอบแล้วเกลียดชังแล้วก็โกรธต่ออันนี้ก็ก็แล้วแต่ศักยภาพของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ ก็เจริญสติกันเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจทำ ตามแนวคิดต่างๆให้ให้ให้มันเกิดผลนะคะ มันมันขึ้นอยู่กับกำลังสติเนี่ยแหละนะคะงั้นก็ขอบพระคุณมิเคสมากนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆแบบนี้ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชแล้วก็เพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วนะคะ รวมถึงอขอ ยังยังฝากงานบุญอยู่นะคะ จนกว่าองค์ท้าวสมุทรจะแล้วเสร็จนะคะ เพื่อสร้างท่านเพื่อให้ท่านได้ ช่วยสร้างเรานะคะ ท่านสร้างเราก็คือท่านก็สอนธรรมะเรานะคะ แล้วก็คอยเกื้อกูลสนับสนุนเราทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนะคะ เรารวมถึงท้าวสมุทรนี้จะ เป็นไปเพื่ออนุเคราะห์มนุษย์นะคะ ที่ เรื่องในเรื่องของภัยพิบัตินะคะ การยันต้านภัยพิบัติเท่าที่องค์เสด็จพ่อองค์เพชรท่านเทวดากายเพชรจะสามารถเกื้อกูลได้นะคะงั้นก็ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ